เฮ้ยไปเลยเพื่อน ตอนนี้เราไปไหนครับผม เอ้ย
เดี๋ยวสวัสดีแนะนำตัวกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสำหรับคลิปวันใหม่คลิปใหม่ป่ะ
คลิปวันใหม่ครับคลิปวันใหม่อะ
คลิปวันใหม่คลิปใหม่จากคลิปที่แล้วนะครับวันนี้เรา
คลิปที่แล้วแกงฟักอะแกงฟักฟักทองใช่แล้วคลิปนี้บอกว่าเราจะไปนอน
แกงฟัก แกงฟักทอง ไปนอนที่หาที่นอนตอนนี้ยังไม่มีที่นอน
ที่นอนในกองฟาง
<laughs>
แล้วคืนนี้เราจะทำอะไรที่กองฟาง ก็ไปดูกันครับผมตอนนี้เรากำลังเดินทาง
ครับผม ครับผมดูทางนะครับดูทางนะโอ้ยนี่ครับผม
ใช่โอ้โห แต่ต้นไม้ที่นี่ใหญ่นะ
โอ้ดูครับ
ใหญ่มากใช่
ร่มรื่นมาก แล้วก็หนาว
กล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นนะเห็นชัดเจนเลยนะโอ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นชัดเจน้
นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะลงนี่เอาดูดูสังเกตสังเกตต้นไม้ใหญ่ครับพี่ขวัญ
นี่ครับเราจะ โอ้โหต้นไม้แบบ
เนี่ยเราจะนอนแบบเจอกับต้นไม้ใหญ่ใช่เราไม่ไม่นอนข้างบนนะ
นอนข้างบนเลยใช่ไหม
ไอ้นอนข้างล่างอันนี้
ก็คือวันนี้เป็นวันที่สองที่เรามาอยู่บ้านพี่หนุ่มครับผม
<coughs> ใช่ครับผม
แล้วก็ เย็นนี้เราจะมาปิกนิกกันโดยการกินหมูกระทะกัน
อ่า
แล้วก็มีชาบูด้วยนะครับ
อ่า
โอ้ย
เราก็อ่ามีการพูดคุย
ครับผม
นะถึงอ่าอะไรปีหน้าด้วยอ่ะ
นี่มี ครับผม
ก็นี่เป็นอาจจะเป็นคลิปที่
สุดท้ายแล้ว
อ่าไม่ใช่สุดท้ายครับเป็นคลิปที่ทุกคนจะรู้ก่อนนะว่าปีหน้าเนี่ยโปรเจกต์ของผมของพี่ขวัญเนี่ยมีอะไรอ่าเราจะมีโปรเจกต์เราจะทำอะไรในปีหน้าเซอร์ไพรส์แต่คืนนี้เราจะเฉลยก่อนเลย
<laughs> อ่า เลยเลยเหรอ
ในช่อง YNP เลยอ่า
โอ้โห
เพื่อเพื่อนๆที่ติดตามจริงๆที่เป็น เอฟ ซี จริงๆนะฮะ
ครับผม
ก็ ขอบคุณครับที่เข้ามาดูตอนนี้ฮะ
ครับผม
บอกเลยว่าสุดยอดมากคุณเป็น เอฟ ซี ที่ตัวยงเลยรักพวกเราจริงๆนะฮะ
ครับผม ครับผม
เรารักพี่ขวัญรักผมนะขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ผมเจอแล้วฮะพี่ขวัญ
นี่ครับ
นี่เราจะนอนกันตรงนี้เลย
โอ้ตรงนี้เลย่ฮะ
นี นอนกับควายกับวัว
แล้ว อันนี้เป็นรั้วเลยฮะ
รั้วไฟฟ้าครับผม
รั้วไฟฟ้านะ
จ้าเอาพี่ขวัญลงไปเลย เราไปสำรวจดูว่ามันมีไฟฟ้าไหมนะฮะ
อันนี้เป็นรั้วไฟฟ้าไม่ให้วัวออกมานะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ วัวอยู่ข้างในนะครับ นี่ แล้วเราก็อยากกางเต็นท์กันแถวๆนี้ใช่ไหม
เย้ เดี๋ยวต้องทดสอบว่ามันมีไฟไหมนะแต่ผมก็ไม่กล้านะ
นี่ครับเพื่อนร่วมทริปของเราครับผม นี่ฮะเราจะนอนกันตรงนี้เลย
นี่หาหา location ได้เลย กว้างมากจะนอนตรงไหนก็ได้
งัวบักข้ามมาแน่
ข้ามมาได้ไงมีไฟ
โอ้มีไฟเอ๊ะจะบ้าตาย
นี่
เอาไข่กวงรถไฟมาแล้ว
มีไฟวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปิดไฟให้เดี๋ยวถ้าตีได้อยู่ข้างบน
แล้วถ้า ถ้ารถนี่เข้าไปกลับขึ้นมาได้ก่อ
มาได้แล้ว
เฮ้ยขับรถจะได้เงา
แล้วกลับรถไหน
ยก ยกขึ้น
โยกรถปิ้นได้กะ
ฮะโอเคไปพี่ขวัญดำเนินรายการเลยฮะตอนนี้
อะไรฮะ
เป็นไงฮะบรรยากาศเป็นไง
โอ้มันมันเย็นมันเย็น
เย็นเริ่มเย็น
แล้วดู ดูฝั่งนู้นฮะมันจะเป็นภูเขาแล้วทุกคนนะ
นี่ฮะ
แบบหายใจได้เต็มปอดมากนะครับ
ตอน <coughs> ตอนนี้ที่นี่ผมเคยมานอนเอาชีวิตรอดที่นี่ด้วย
อ๋อเหรอครับ
นอนบนรถอ่าที่ผมทำ ดี ไอ วาย
อ๋อที่ตรงนี้นะฮะ
เออตรงนี้เลย
สวัสดีครับผม
อ่า
เอ๊ะเดี๋ยวไปดู
อ่า พี่ขวัญลองลองแตะสายไฟดูดิฮะ ลองแตะสายไฟดูสิเฮ้ย <laughs> กระตุกไหมฮะ
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่เป็นไรเอ้ยแสดงว่าไฟมีละ แสดงว่าไฟมีเว้ยเพื่อน อย่ากลัวเลย
อะไร
<laughs> ผมมันมีประสบการณ์กับเรื่องของไฟอย่างเงี้ย
ผมก็โดนเคยโดนเคยโดนคุณใครมีใครมีประสบการณ์เคยโดนไฟดูดฟ้อง
ใช่ฮะ อืม
เออ
เนี่ยเขาจะล้อมอย่างนี้นะเพื่อนนะเพราะว่าเขาจะกันอ่าพวกวัว เนี่ย เนี่ยเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะกัน วัวกันเนี่ยเนี่ย ไม่ให้เนี่ยเขาจะมัดอย่างนี้นะฮะเป็นลวดนะ มันมีไฟนะแต่ผมต้องไปปิดไฟก่อน โอเคครับผมเป็นไงลูกชายสุดหล่อ
ศพน้องฝ้ายไปไหน
น้องฟ้า
เมียว
น้องแมวโอเคก็ตรงนี้เราจะได้เห็นวิว
เล่นที่นอนเลย
วิวข้างล่างฮะที่นอน
ก็
อ่าเดี๋ยวเราจะทำหมูกระทะทำชาบูอะไรตรงนี้
หน้าเต็นท์
โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์สถานที่
ไม่ต้องเคลียร์แล้วเอาเลย
เอาเลยเอาเอาเต็นท์มาเลยครับ
กลางเลย เอาเต็นท์มาเถอะ
แต่ละคนกางเต็นท์นะฮะเพราะว่าตอนนี้ห้าโมงกว่านะมันใกล้จะมืด นะครับใกล้จะมืดแล้วเราก็จะกางเต็นท์ที่นี่เราก็จะกินกันที่นี่ง่าย ๆ นะครับก็อยู่กับพวกเรานะกินกันง่ายๆแล้วคืนนี้อย่าลืมนะที่บอกว่าเดี๋ยวช่วงหนึ่งนะครับเราจะพูดถึงเป้าหมายในปีหน้าแน่นอนว่า ทั้ง วาย เอ็น พี ทั้งพี่ขวัญนะฮะ M PENG C เขาจะมีเป้าหมายอะไรในปีหน้านะครับโปรเจกต์ของพวกเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผมที่ชมมาถึงเวลานี้นะครับผม
เอามันชื่อนี้
อ่ะเนี่ยกางเต็นท์กางเต็นท์กับพ่อ
อย่างชื่อนี้เลย
อ่ะ จะกำกล้องเขาบอกอ่ะ
ตัวนี้เราจะเพียงที่สุด
ฮะกำกล้องเขาบอกอ่ะอ่ะอ่ะถ่ายถ่ายปอเนอะอ่ะ อ่ะหันปอกอ่ะ อ่ะกำกำ มานี่อ่ะอ่ะยืนนี่ยืนดีๆอ่ะเดี๋ยวพ่อไม่ไม่เดี๋ยวพ่อจะ เดี๋ยวพ่อจะกางเต็นท์อ่ะ เบอร์ต้องเบอร์ต้องกำเออนะโอเค โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมก็ กางเต็นท์ก่อนนะครับผมอ่ะ ลูกชายถ่ายวิดีโอให้ดีๆนะ ง่ายๆโอเค
อะไร
อ่ะอะไรอะไรกางเต็นท์อ่ะลูกเดี๋ยวพ่อกางเต็นท์เออไม่ต้องไม่ต้องเอามือแตะอ่ะไม่ต้องเอามือแตะอ่ะ อ่ะ
อะไรคนอะไรอยู่อ่ะ
อะไรอ่ะไปไปหา อ่ะหาทุกคนอะไรอะไรเนี้ย ทำอะไร อ่ะห้ามวิ่งห้ามวิ่งห้ามวิ่งโดนเต็นท์พ่อ ห้ามวิ่งโดนเต็นท์พ่อ มาตรงนี้มามาเล่นตัวพี่โนตรงนู้น ระวังโดนสายไฟ ระวังโดนสายไฟ
เสี่ยงกับสายไฟเสี่ยงว่ะ
เอ้ยวาง
อ่ะระวังไฟนี้
ไอ้หนุ่มไม่ขอไอ้หนุ่มใช่หรือไม่
ใช่อันนี้ไอ้ขวานเดียวให้ขวานเอาไฟชิดนอน โอเคครับผมตอนนี้เราจัดสถานที่พักผ่อนกันเรียบร้อยนะฮะก็เป็นปิกนิกกลางทุ่งนานะฮะเอ้ก็มีสาวเสิร์ฟ เสิร์ฟอาหาร <laughs> ให้พวกเรา
แล้วมีงัวด้วย
โอ้นี่เขาเรียกว่า
นะครับ
buffalo หรือ
แล้วนอนกับวัวออกออก
บอฟโลก็แย่ละไอ้อันนั้น
ออกวัว
เออไอ้ควาย
ควาย
นายคุณถ้าถ้าเนื้อถ้าถ้าเนื้อไม่พอ
<laughs> ข้าวข้าว
อ่า
ถ้าเนื้อไม่พอทำไงครับ
ข้าว ข้าวอยู่ตรงนี้เลย
เนี่ยเถื่อนนั่นน่ะตรงๆเลยอร่อยแน่นอนของสดใหม่เลย
นี่ฮะก็เราจะกินมีหมูกระทะนะฮะ ที่เราพูดกันเมื่อกี้นะฮะก็จะเป็นพวกเซตหมูกระทะนะฮะเป็นเนื้อที่พี่ขวัญเอามาจาก โรตัสนะพวกโขขุนอะไรพวกนี้นะ กินแบบง่ายๆนะวันนี้สบายๆแนวครอบครัวนะครับ
กินหน่อยอ่ะ
แล้วคืนนี้เราจะจุดพลุด้วยนะครับ เอ๊ะ มีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> พูดไปก่อน โอ้โหสวัสดีตอนเช้าเพื่อน หนาวมากนะที่นี่แล้วก็เมื่อคืน ลูกชายผมก็หนาวมาก ยังไม่ตื่นนะ โอเค เดี๋ยวไปดูว่าอืมไอ้ขวัญหรือว่า เพื่อนๆที่มาด้วยตื่นกันหมดหรือยังนะ เดี๋ยวผม โอ้ยสุดยอด โอ้โห เต็นท์ผมก็เป็นเต็นท์แบบ ถูกๆเลยนะ <coughs> บางมาก โอ้ นี่เลยฮะ โอ้ยดูน้ำ แบบ น้ำค้างเยอะๆมากนะ ปิดให้ลูก หนาวครับผม โอ้โห เมื่อคืนผมต้องเอาผ้า ยางมาคลุมนะเพราะว่าถ้าไม่งั้น นอนไม่ได้เลยนะ แบบ น้ำค้างเยอะมาก ดูฮะ เหมือนฝนตกเลยนะเนี่ย อือหือ อือหือ นี่ นี่เพื่อนโอ้โห ฉี่แต่เช้าเลย อืม เต็นท์แต่ละเต็นท์ โอ้นี่ฮะพี่ขวัญ ยังไม่ตื่นนะฮะ นี่ผมมาดูวัวดูควาย อ๋อเมื่อคืนไม่ได้ไม่ไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน อ่าอากาศมันค่อนข้างนี้นะแต่พี่ขวัญก็นอนตรงนี้นะ นอนแบบสบายเลยนะแต่เปิดประทุนเลยนะ โห ลืมเอาเต็นท์มา <laughs> เป็นไง ฮะ
เปียกหมดเลยครับผม
โอ้ดีนะเราว่ารวมมาเนาะ
ดีพี่หนุ่มเอาไฟชีตมานะฮะ
เออ โอ้นี่ฮะ <laughs> เพิ่งถอดเอาเหรอ
ใช่ใช่เอาเมื่อเช้านี้เอง
เอ
เปียกหมดเลย
อเดี๋ยว
คือถอดออกไป
โอเคผมก่อนก็นอนข้างใน
สบายนะ
<laughs> ฮะสบายนะ
สบายสบายสบาย
นอนกับไอ้ที่นอนที่ที่ซื้อมาใช่ไหม
ใช่ใช่ที่นอนปอลม
เออง่ายๆเนาะเท่าไหร่นะสี่ร้อยกว่าบาท
สิบกว่าบาทครับ
เออนั่นเพื่อนไปหาซื้อได้เนาะ
ใช่
ก็
เว้ย
ก่อนนี้ฮะ
ไอจิ๊กจิ๊ก
น้องชายผมก็นอนนู่น แล้วพี่ขวัญก็ยังไงนะเป็นยังไงมันเรื่องเหตุการณ์เป็นยังไงถึงได้นอน
ก็คือเตรียมของมาหมดแล้วครับผม
ฮะ เออ
ก็เอาเอาไว้ได้บ้าน
อืม
แต่ไม่ได้เราขึ้นรถครับผม
เออนึกว่าเอาเต็นท์มาแล้ว
นึกว่าเต็มมาแล้ว
แต่เอามาแต่ถุงนอน <laughs> ถุงลม
เอาเอาเอามาจากรวม
แล้วก็ ไอ้นี่เนาะ กับผ้านวม
กับพระรวมก็ยังมีห้องรวมอยู่
เออ เออก็ดีเนาะอย่างที่ไม่ลืม
กับ ดิ ก็นะครับก็
ฮะ
สบายละแค่นี้สบายละ
ฮะ สบายแล้วนะโอเคผม
อืม
ก็นี่ฮะเมื่อคืนก็
จะสบายมากกว่านี้ถ้ามึงไม่มาตรงเนี้ย
อืมก็นี่ฮะพี่ขวัญก็นอนเมื่อคืนก็นอนนอนที่นี่แล้วก็ บรรยากาศตอนเช้าโอ้โห แบบวัวนี่แบบทนทานมากนะเพื่อนนะเนี่ยเขาแบบ ไม่หนาว เหมือนเมื่อน้ำค้างตกใส่เขาเนี่ย
โอ้ย ไม่เคยต้องคือเรา
เออ ไม่หนาวไม่อะไรสักอย่างกินอย่างเดียวเมื่อคืนมากินแบบเงียบเงียบเงียบ ไอ้นี่มีไฟนะเพื่อนนะโอ้โหแบบ มันถ้าวัวมาใกล้ๆมันดังแป๊บ แป๊บวัวเลยนะสุดยอด โอ้บรรยากาศตอนเช้าผมนี่ อ่าเดี๋ยวเราก็ หาอะไรคุยกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวที่บอกเมื่อวานนะพี่ขวัญก็จะคุยเรื่องเป้าหมายปีนี้เอาพี่ขวัญนะอ่ะรู้รู้มาละ เอออาจารย์เนี่ยเพื่อนๆจะฟังแล้วเนี่ย
โอ้
อาจารย์
เฮ้ย
เพื่อนๆว่าจะฟังแล้ว
โอ้ย
เป้าหมายปีนี้อ่ะเอ้ย
ประมาณเป็นนี้ผมก็
ไปเดี๋ยวอุ้มไปอู้ดีๆกัน
โอ้ย
คุณโอ้โห
กำลังนอนอยู่เนี่ย กำลังอุ่นอยู่เนี่ย
โอเคเอามา เดี๋ยวผมไปหาที่ดีๆแล้วก็ คุยเป้าหมายปีนี้ให้เพื่อนๆฟังก่อนว่า คอนเทนต์ของผมหรือว่า เป้าหมายของผมคือจะทำอะไร ยังไงนะฮะกับ
อ่ะ
ปีนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
ว่าไงตื่นแต่เช้า
อยู่ดีมีสุขครับ
กินยายัง
อ่ะ ยายหมอ
ยาบำรุงไง นี่ฮะ ก็เป้าหมายปีนี้ง่ายๆนะของสำหรับของผมก็คือสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆก่อน <laughs> เป้าหมายของผมก็คือต้องการอยากจะขอบคุณ สำหรับ เอฟ ซี เพื่อนๆที่ ชมแล้วก็ติดตามผมนะ ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ ขอบคุณจากใจจริงๆที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อ่าดูคลิปนะครับแล้วก็ติดตามผมมาตลอดแล้วก็ อ่าจริงๆผมมีเป้าหมายปีที่ผ่านมาก็ทำได้ดีที่สุดแล้วฮะก็คือเรื่องลูกครับผมก็มีลูกชายอีก สองคนนะเป็นลูกแฝดนะ ก็ ทุกอย่างก็ขอบคุณพระเจ้าผ่านไปได้ดีฮะตอนนี้เขาก็ เจ็ดเดือนละนะครับส่วนน้องอัลฟ่าก็สองสองสองปีเจ็ดเดือน ก็ทุกอย่างก็ ผ่านมาแล้วก็เดี๋ยวคิดว่า ปีหน้าผมมีโปรเจกต์ว่าจะทำคลิปเยอะขึ้นนะครับก็ เผื่อเพื่อนๆจะได้เข้ามา ได้ได้ดูคลิปพวกพวกผมเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ อยากจะให้ผมกับพี่ขวัญมา collab หรือว่า ให้อ่าพี่ไกด์หรือว่าไปถ่ายกับหลายๆเพื่อนเรื่อนหลายๆคนเนาะในช่อง M P C ก็เดี๋ยวเรา ปีหน้าก็คิดว่าจะหาเวลาไป คุยกับเพื่อนๆอะไรเยอะๆเยอะๆมากขึ้นนะ แล้วก็ คิดว่า แล้วปีหน้าผมมีโปรเจกต์ว่าอยากจะทำ อ่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร เป็น อ่าเต็นท์หลังคานะครับ ซึ่งปีหน้าผมมีเป้าหมายว่าอยากจะซื้อ ซื้อซื้อเต็นท์หลังคา นะครับ ซื้อเต็นท์หลังคาไว้ ซื้อเต็นท์หลังคาแล้วก็ จะเหมือนกับไปตั้งแคมป์อย่างเงี้ย คือมันจะนอนแล้วแค่แค่เอาเอาเต็นท์ออกแล้วก็นอนข้างบนแล้วปีหน้าเดี๋ยวดูนะครับผม แต่ปีนี้ยังไม่ได้ทำอ่า ไม่ได้ทำนะปีนี้แต่ปีหน้านี่มีมีเป้าหมาย ถ้าได้เต็นท์ตัวนั้นมาก็คือจะออกคลิปแล้วก็จะไปกับเพื่อนๆอย่างนี้แหละฮะ ไป หาบรรยากาศดีๆหาวัฒนธรรมหรือว่าหาพี่น้องชนเผ่าที่ผมอยากจะทำ ก็คือวัฒนธรรมชนเผ่า อะไรเงี้ยก็จะไปเยี่ยมชนเผ่า ที่ผมรู้จักนะเพื่อนๆที่รู้จักหรือว่าอะไรเงี้ยไปดูวัฒนธรรมการกินหรือว่าการเป็นอยู่ของพวกเขา การใช้ชีวิตอะไรพวกเนี้ยครับก็คือปีหน้าเลยนี่คือเป็นเป้าของผม แล้วก็ผมก็จะพาลูกชายไปด้วยนะครับ เนี่ยลูกชายนอนอยู่ ก็ไป หาคอนเทนต์ปีหน้าสนุกแน่นอนนะครับผมฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ ยังไงก็ ขอบคุณมากครับผมที่เพื่อนๆชมมาถึงตอนนี้ครับผม
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำน้ำ
ฮะน้ำนะน้ำนะ
เอาน้ำมาหดเต็นท์
เนี่ยเนี่ยโอ้โหนี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเปลี่ยนเตียวอยู่เฮ้ย
โอ้โหดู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 น้ำครับผม
เอ้ย
น้ำมาแบบสุดๆนะ
เปลี่ยนกลางเตียวอยู่
ต้องรอต้องตอนนี้ต้องรอแบบดวงอาทิตย์ขึ้นตรงนี้แล้วก็ให้ดวงอาทิตย์ขึ้นมาก่อน อ่าเป็นไงหมอ
สบาย
บายสุดๆนี่ถ่ายรูปเท่ๆหน่อยนี่โอ้ถ่ายกับบัว
อืม อืม
ผมจะไปเอาไอ้ กาน้ำนะครับผมที่กระท่อมของลุงนะอยู่ข้างใน ตอนนี้ไม่อยากมาตรงนี้ก็คือว่ามันเปียก เนี่ยโอ้ต้นมงต้นไม้ มันแบบมันเปียกหมดเลยนะเนี่ย โอ้น้ำคงน้ำค้างตก ต้องเดินผ่านตรงนี้ไป ก็เมื่อคืนเราก็นอนกันตรงนู้น โอ้บรรยากาศสุดยอดครับผม โอ้ย หนาวมาก อากาศหนาวหนาว นี่ฮะที่ผมเคยมาทำคลิป หลายๆคลิปเลยนะทำอาหารทำอะไรที่นี่นะผมก็มา ถ่ายคลิป อ่ากับพี่น้องมากินข้าวอะไรตรงนี้นะ เอ๊ะมีหรือเปล่าเนี่ย อึ๊บ ไม่แน่ใจ จะมีหรือเปล่า ยังมืดอยู่นะ ไม่ยังไม่สว่างอ๋อนี่ไง เจอแล้วครับผม เจอแล้วเออ ล้างนิดหน่อย โอเค โอ้โห หลุดเลย
มาม่าถ้าเบิกกาแฟกัน
อันหมุนเนี่ยนะเก
ตัวเนี้ยถึงสองปันป่ะก็ปันเก้าปันเก้าห้าสิบเลยป่ะ
เราเคยจมมาม่าจะบอก เดี๋ยวมันจะโดนดูด เป็นแบบนี้แล้วแน่
สวัสดีตอนเช้าครับผม
อืมกินอะไรฮะ
กินมะม่า
ไหนไส้ยังวะ
ใส่กุ้ง
ไหนไหนกุ้งอ่ะกุ้งตัวใหญ่ๆ
นี่กุ้งนี่กุ้งนี่ เอ
เออ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่มีกุ้งด้วยเหรอ
ย เอ้ยมีรถใหม่รถใหม่รถพัน
รสไหนอ่ะเฮ้ยรสโอ้กุ้ง
รถหมูสับรถหมูสับ
ก็ใส่กุ้งมาเรียบร้อย
เออ
นะมาม่ารถหมูสับ
เฮ้ย
หมูสับจะมีกุ้ง
มีกุ้งด้วย
มีกุ้งด้วยนะเพื่อนก็ลองไปหาซื้อดูเนาะ
นี่ ครับผมแถวแถวบนดอยนะทุกคนนะ
เออ
ไม่ไม่จ่ายเลย
ต้องซื้อบนดอย
<laughs> กินกับอ่าฝูงวัวนะฮะนี่ก็เป็นวัวบราหมัน
ครับผม ประมาณห้าตัวน้อยอยู่
ตะเกียบมาแหมอันเนาะ
วัวดอยวัวดอย
ตะเกียบให้มันดำหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเราจะกินทั่วไปนะฮะอันนี้ก็เมื่อคืนเรากินกันที่นี่แบบ อ่าเฮฮากันไปนะครับแต่มันมันมืดนะผมก็เลยไม่ถ่ายไว้นะครับมันถ่ายก็ อันนี้เราก็มีกุ้งมีอะไรด้วยนะเมื่อคืนก็เยอะมากนะครับก็ซื้อมา อ่าเกือบ สี่พันสามพันอ่าพี่ขวัญซื้อมาสามพัน
สามพันสามพัน
ก็กินยังไม่หมดกันเลยนะครับเนี่ยก็คือแบบกินแบบง่ายๆอยู่กับบัวกับควายครับผมแล้วก็นอน
มันรวม รวมพวกนี้ด้วยนะ
ฮะ
ที่ซื้อมา
อ๋อรวมเป็นขนมปังขนมเปิงด้วยใช่ไหม
อ่าใช่
อันนี้เนี่ยกล่องโฟมนี่ไงเนี่ยที่บอกว่าเป็นไอ้ปูยัสลัสก้าใช่ไหม
ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่นี่ที่เราสั่งปูยักษ์เอามา
อ่า เอามาเป็นไอ้เนื้อเนื้อเนื้อไอ้โคขุนอะไร
เปิดเปิดเปิดออกมาปุ๊บ
ที่
เป็นปูดอง
อ้าวตัวเล็กพลาดแล้วและอะไรที่บอกว่าไอ้
อะไร
เนื้อโคอะไร
พวกคุณเหรอ
อ่า
ยังอยู่ในข้างในฮะ
ข้างในอะไรนะกินหมดแล้วเนี่ย
ยังยังไม่หมดครับยังอยู่ยังอยู่
โอ้เมื่อคืนกินโคขุนด้วยนะฮะ
ยังเหลือยังเหลือ
ก็ บอกว่าถ้าถ้าไม่มี <laughs> แถวนี้ก็ได้นะ วัวพวกนี้นะครับมาใกล้มากเมื่อคืน ก็กินกับบรรยากาศ โคขุนนะฮะ
ลองไปดูว่ามีเรืออะไรบ้าง
นี่ฮะก็อยู่กันแบบสบายๆนะครับ
นี่ฮะมี
เนี่ย
มีเนื้อนี่
เออนี่ไงเนี่ยโคขุน
นี่นี่เนื้อโคขุน
อันนี้สั่งมาจากนู่นเลยนะไอ
นี่
อเมริกาเลยนะครับเป็นโคขุนอย่างดีนี่ครับโคขุนนะฮะสนับสนุนฮะ
นี่นี่ นี่
อืม โอ้ยังเหลือนะครับเดี๋ยวเอาไปแกงอ่อมเนาะ
ไปเก่งไปเก่ง
ไป
อืม แค่ไปได้
เนี่ย ไปเลยไปกินโอวัลตินเนาะ
ตายเลยเนาะ
บัวมาทำอะไร บัวมันทำอะไร
ฝนหน้าเนี่ยฝนมันหน้าเนี่ย
บัวมันทำอะไรนะ
ฝ
<laughs>
นหน้า
เออมันพอแน่ เออตกมาตกมาตก มันพอแน่ฝากอ่ะ อืม
ไม่รู้
อ่ะพี่โนไหน ห้องพี่โนอ่ะ พี่โน หาผ้าไป อืม
บัมบัมบัมตังตังตัง
อืม
Y A Y J
ม่วนก่อนนอนเต็นท์ม่วนก่อน หนาวก่อน
มะม่วน
โอ้
อืม
นี่ยังอ่ะ
พ่อมันเฉย
มันบ่สวย นอนเต็นท์มันบ่สวย
แต่ว่าเต็มมันเปียอยู่ เอ้ยอยู่อ่ะ
ขายก็เต็นท์เปียก
พี่โนเอง
เออ
อ่าเยี่ยวอ่ะ
นอนตรงนี้เบี้ย
ไปนอนที่ที่นอน
เป็นโน้ยอยู่ที่นอนเหรอ
อยู่ที่นอนก่อน
ไม่ได้
แม่ลินบอกเนี่ยว่าเป็นโน้ยอยู่ที่นอน
มาจ้า ก็
ก็
โอ้กินข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรานอนกันกลางคืนนะนี่เต็นท์พี่หนุ่มเนาะ แล้วก็เต็นท์หมอไพบูลย์แล้วก็เต็นท์ลูกชายนะครับแล้วก็ผมก็นอนอยู่ที่หลังรถเพราะว่าลืมเอาเต็นท์มานั่นเอง <laughs> ดูทุกคนโอ้โหนี่ฮะ หมอก อันนี้หมอกนี่นี่น้ำหมอกนั่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี พี่หนุ่มนะฮะ เอฟ ซี พี่ขวัญที่แบบเข้ามาคอมเมนต์กันแล้วก็ จะคิดถึงพวกเรานะครับผมแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาไปทำคลิปของ M PENG C กันก็ให้เป็นหน้าที่ของเจนสองไปก่อนนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ ปีนี้เราก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายที่จะทำกันนะครับผมแล้วก็ เอ่ออาจจะแบบว่าออกทริปกันบ่อยๆขึ้นนะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ของคลิปของพี่หนุ่มด้วยนะครับ วาย เอ็น พี ซึ่งเขาก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของเขานะครับในป่าเขาชอบ คือเขาเป็นเขยของคน กะเหรี่ยงนะพี่หนุ่มเขาเป็นเคยเคยกะเหรี่ยงผมก็เป็นเขยของคนม้ง นะครับผม ก็นั่นแหละ ก็อาจจะมีแบบเดี๋ยวให้พี่หนุ่มไปถ่ายตอนผมแต่งงานนะฮะเดี๋ยวมันจะมีงานแต่งงานของผมอยู่ แล้วก็ เดี๋ยวพี่หนุ่มไปถ่ายนะหนุ่มถ่ายอ่ะ งานแต่งงานเขาอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมจะแต่งชุดม้งด้วยนะครับผม อย่างเท่เลยนะครับผมโอเค ฝากติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่หนุ่มด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามพวก เอ พี ซี เจน หนึ่ง เจน สอง ด้วยครับผมสวัสดีทุกคนสวัสดี จี ทู ครับผมเอออย่าลืมนะฮะติดตาม จี ทู ผมด้วยแต่ผมไม่ได้ลดเร็วครับผม
เฮ้ผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมด้วยนะครับผม ก็ ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในปีใหม่นี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขแล้วก็ พบเจอในสิ่งที่ดีเหมือนกันทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ผมลูกชาย เพื่อนๆที่มาแคมป์ก็ต้องขอลาเพื่อนทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ